อาวุธคล้ายกันนะครับ
โอ้ การ
มี ครบเครื่อง
มาประลองเริ่มเน้นคืนแล้วครับยกนี้ยกสี่
อยู่ที่สภาพความฟิตของร่างกายและกล้ามเนื้อ
มาประลองวางแผนมายกนี้ครับ
โอ้ยเอาครับของหนักของแรงยกนี้ทั้งคู่เลยครับเสียบซ้ายไป
เอา
คู่ไหน
เอาไล่แขนสับศอก
จะได้รับคัดเลือกให้เป็นคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์
ตั้งใจมาดวลกันจริงๆยกนี้เลยครับคุณชัยทัศน์ครับ
โอ้เจ็บต่อเจ็บเด้ง
ให้เห็นเห็นกันไปเลยครับ
เอาครับ
ให้เห็นเห็นกันไปเลย
ไปเรื่อยๆครับ
ไม่มีใครย่นไม่มีใครย่อครับและไม่มีใครยุบเลยครับ
อ้าวครับศอกมาผมก็ศอกไปอ้าวดูต่อครับ ศอกมาศอกไปแล้ว เข้ามา อ้าวเข้ามาสองเจอคืน
โอ้
โอ้วันนี้มั่นใจตัวเองจริงๆครับ
อย่างนี้เข้าขั้น ฉีกทุกความมันแล้ว
ใครไม่ได้ชมคู่นี้พลาดโอกาสเสียดายแย่เลยครับ คุ้มค่าดูจริงๆครับติดตามคู่นี้คู่เดียวเนี่ย
ก็ ก็ถือว่าสมราคาคู่เอก
โอ้
สมราคาคู่เอก
นี่คือมนต์เสน่ห์ของมวยไทยเจ็ดสี
ครับนี่
ศอกเจอศอกเข่าแลกเข่า
โอ้ดูครับสับศอกมาแท่งไป
แตกหรือยัง
กัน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 อ้าว
แตกหรือยัง
เสียบคืน
เหนียวจริงๆครับ
อ้าวล้าน้สี่
โอ
ไม่แตกครับ
ดูเดือดแห่งปีล้านสี่แสน
เอาครับมาไล่แขนครับเสียบไปดูครับ โดนแล้วอ้าวโดนก็ไปสอง คืน
โอ้
ใครหยุดใครครับ
เลือดกำ
มา
เลือดกำเดาของชาติชายครับ
ใครจะหยุด
โอ้เอาครับอย่างนี้เรียกว่าดุเดือดเลือดพล่านแล้วครับ
แตกแล้วมั้งครับมีเลือด
ครึ่งครึ่งปากครึ่งจมูกครับเลือดกำเดาของชาติชายครับ
นี่ครับเจอศอกเข้าไปก็โดนเข่า โอ้วันนี้สู้เข่าครับชาติชายแล้วไม่เป็นรองซะด้วยครับอ้าวครับโดนแล้วครับต้นตำรับ
ยังไม่มีใครหยุด
เสียบมา เสียบไป
ยังหยุดไม่ได้ อย่าหยุด
เด้ง
อย่าหยุด โปรดอย่าหยุด
โอ้วันนี้
ได้โปรดอย่าหยุด อ่าหยุดได้
โอ
หยุด้ได้
อ้าวหยุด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 เดี๋ยว
ถึง ถึงใจได้อารมณ์ท่านหรือยังปรบมือดังๆเลยครับ สี่ยกผ่านไปคู่เอกอาทิตย์นี้มีเสียงปรบมือให้เมื่อหมดยกสี่ดูนะครับ วันดวลอาวุธครับวันดวลอาวุธ ต้องชมเลยนะครับ ชมทั้งสองท่าน ทั้งชาติชายและ มาประลองนี่คือนักสู้โดยแท้ จากสุรินทร์และมหาสารคาม มาถึงยกสุดท้ายถามว่าสู้กันแบบนี้ได้ดูเดือดไหมและใครเป็นผู้ชนะถามเดี๋ยวนี้ครับ
ต้องมาลุ้นกันต่อครับไฟล่าสุดปรากฏว่ามาประลองครับฝั่งน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะมาที่ระยองแต่ว่ามาถึงเวทีกลางเจ็ดสีใครคือผู้ชนะ
ครับ ตอนนี้เรายังหาคำตอบในยกนี้นะครับสามนาทีที่เหลือ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
เชื่อว่าถ้าแบบนี้ครับยกสี่แล้วยกห้าได้แบบยกสี่นี่ คู่ดูเดือดประจำสัปดาห์แน่
อ้าวครับงัดศอกครับอ้าวไล่มาโอ้โห อ้าวสู้เข่าครับตี
มาประลองเด้งนะครับ
ไม่ไม่มีวันยอมกันครับ
อ้าว ไล่ครับ สับศอก ตีไป ไล่แขนครับ โอ้ลูกนี้ครับ
ไม่มีวันยอมกันครับ
โอ้หักพวงมาลัยได้สวยครับมาประลองแต่ว่าชาติชายไม่ยอมครับ โอ้
นี่คือมวยไทยเจ็ดสีครับ การสรรสร้างของคุณชุนเกียรติเพชรครับ แล้วก็เจ็ดสีนั้นสนับสนุนเต็มพิกัดต้องอย่างนี้ครับเสียบไป อ้าวไล่แขนครับไล่แขนครับง้างแล้วตี ตีคืน อ้าวแยกครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
ชาติชายนี่
เข้มข้นจริงๆ
จะเถียงไว้ทุกดอกเหมือนกันครับ ไม่มีขาดทุนฮะ
เอาแล้วครับตีได้ตีไปต้องระวังเชือกด้วย ตีได้ตีเลยครับอย่าหยุดอย่าหยุด ตีได้ตีไป
ศอกแขนเข้ามาไอ้เข้าไปครับมาประลอง
ตีได้ตีไป
โอ้อาครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
เวลายังมี
ได้ลุ้นกันต่อครับเวลายังมี อ้าวจับได้ โอ้ อาครับ ขยับต่อขยับต่อเจอเข่า
ยังเดินอยู่มาประลองยังเดินอยู่
การต่อยหมัด
โอ้แต่ว่าเลือดกำเดาครับมาแล้วครับอ้าวรวบได้ จะทำอะไรได้ไหมไล่แขนก็ตี ไล่แขนมาไล่แขนมาตีโอ้ตีสามเมตรครับตรงนี้คืน
ก็ยังเดินครับ
ตี
ไม่ต้องอย่างนี้ครับ
โอ
ต้องอย่างนี้มวยยก้ห้า
ต่างฝ่ายต่าง
กรรมการต้องงัดต้องแงะครับ
นายก
ไม่ใช่ว่าเรียกมาชก
นโยบายสนามไม่ต้องการให้นักมวยนั้นหยุดยกห้า
ต้องยอมรับนะครับว่าทั้งคู่ซ้อมมาเปรี้ยเกินร้อยจริงๆครับ ออกอาวุธทุกยกไม่มีหยุดแต่ว่าทั้งคู่ยังไม่มีใครยุบใครช็อตให้เห็นเลย
ยังมีเวลาลุยต่อครับยังมีเวลา โอ้ยเอาครับ ดูครับไล่ ตีมาตีมา
ระฆัง ระฆังยังไม่ดังครับ
มาแต่ว่าโต้คืนเหมือนกันครับ โอ
ระฆังยังไม่ดัง้ต้องทำหน้าที่ต่อไป
แต่วันนี้มาสู้เข่าเต็มสูบเต็มร้อยนะครับชาติชายสิทธิ์ป๋านนท์
โอ้มีครับลูกทีมดิสเลครับ
อ่า
โอ้ก้มลงกราบแล้วครับ ชาติชายศิษย์ป๋านนท์อายุน้อยกว่า ก็ถือว่าเป็นนักมวยรุ่นน้องนะครับ
ครับมาประลองนั้นยี่สิบแปดครับชาติชายยี่สิบสี่
ชาติชายศิษย์ป๋านนท์
ท่านผู้ชมที่อยู่ภายในสนามถ้าหากว่าท่านดูแล้วถูกใจ ได้อารมณ์ก็ปรบมือเป็นกำลังใจครับปรบมือให้เป็นกำลังใจ ท้ายที่สุดแล้ว ชาติชายศิษย์ป๋านนท์ครับเป็นฝ่ายชนะไป